ไปได้แล้วนะ เอ๊ะ เออเออ เออ ปลาหมึก เออเอ้ย บางทีสมองฉันก็บ้าๆบอๆนะ <laughs> ถึงแล้วนะ ตู้หู น่ารักอ่ะ ราคา เอ๊ะ โคตรแพงเลย โอ้ยตุ๊กตาบ้าอะไรตัวละ199 บาทเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้ แล้วก็หิวอีกเหรอเนี่ยโธ่ งั้นมานั่งกินขนมปังก่อนแล้วก็แล้วกันนะ <laughs> ก็ได้ ฮะ อ่ะ นี่ ฮะ ของเจ้า ของปลาหมึก เอ๊ะ ทำไมของนายน้อยจังอ่ะ อ่ะ นี่ เราต้องเท่าเทียมกันสิ อ่ะ นี่ เราเป็นเพื่อนกันนี่ ไม่เป็นไร เธอหิวนี่ อ่ะ ฉันกินแค่นี้ก็ได้ ฮะ อ่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะ โจ้